สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ถัดมาจากที่เราทำรั้วเนาะจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ทำรั้วหนามไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้นะคะ ให้สะอาดมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า ทำเสร็จออกมาเนี่ยมันจะโล่ง ขนาดไหนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ นี่ต้นเหรียงค่ะ คือต้นใหญ่มากนะ สูงชะลูดไปถึงข้างบนนู่นเลยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันก็จะมีเศษพวกใบมะพร้าวนะคะ ที่มันแห้งแล้วเนาะ มันก็ตกลงมาค่ะ มันก็จะเป็นใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หนักด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกองรวมกันนะคะ แล้วก็ เอาไปทิ้งไว้ฝั่งข้างหน้านะคะ ให้เพื่อเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะคะ เพราะตอนนี้ค่ะ ดูสิคะ มันค่อนข้างที่จะ มีแต่กิ่งไม้ทั้งนั้นนะคะ แต่หญ้าไม่ขึ้นแล้วนะคะ เพราะ มันไม่ค่อยโดนแดดอะค่ะ มันก็เลยถ้าต้นไม้ใหญ่ขึ้นเนี่ย จะไม่ค่อยมีหญ้านะคะ อันนี้คือข้อดีมากๆ และลมก็เย็น และอีกอย่างก็คือร่มนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นที่ชานั่งเมื่อกี้ก็คือต้นเหรียงนะคะ เขาชื่อว่าต้นเหรียงนะคะ เป็นต้นที่ต้นไม้ใหญ่นะคะ เป็นต้นไม้ใหญ่รากใหญ่แล้วก็ เป็นต้นที่ อยู่แบบคือยิ่งโตเขายิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะและใหญ่แบบใหญ่เวอร์นะคะ เป็นต้นไม้ใหญ่คือชาเป็นคนค่อนข้างชอบต้นไม้ใหญ่มากนะคะ เป็นคนชอบต้นไม้ที่ยืนต้นน่ะ เพราะมันดูแล้วมันร่มรื่นนะคะ แล้วมันก็ใหญ่มากๆนะคะ เนี่ย มันจะมีเศษเนี่ยค่ะ คือเขาก็หมดอายุเขาก็จะ ค่อยๆเหี่ยวแห้งลงมาเนี่ย <laughs> จับนิดเดียวก็คือหลุดออกมาแล้วเนี่ย แล้วมันก็หนักมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาเคลียร์นะคะ เคลียร์ให้มันสะอาดเนาะ แล้วมันจะ เป็นวิวที่ดีมากๆนะคะตรงนี้ เราก็กะว่าอนาคตนะคะ จะ ไม่ใช่อนาคตหรอกปัจจุบันแหละ เราก็กะว่าจะมา ตั้งโต๊ะปิ้งย่างอะไรตรงนี้นะคะ หมูเกาหลีอะไรเงี้ย คืออารมณ์เหมือนแบบ คือเหมือนได้แบบไปเที่ยวเลยนะคะ คือกินข้าวนอกบ้านนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะมาเคลียร์เพราะว่ามันมีแต่เศษ ใบไม้แห้งทั้งนั้นนะคะ ก็ เคลียร์แล้วก็คงจะสะอาดตาขึ้นเยอะเลยอะค่ะ เนาะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ มาทอดปอเปี๊ยะค่ะ แล้วก็เอามากินกับป๊าตรงนี้เนาะ ป๊ายังไม่ยอมเข้าบ้านค่ะ นางยังไม่เหนื่อยนะคะ ก็ ยังลุยต่อก่อนค่ะ นี่ค่ะปอเปี๊ยะ ก็วันนั้นที่ทำแหละค่ะ ที่ห่อ เนาะ อยากกินก็มาทอดค่ะ ร้อน ป๊าปอเปี๊ยะ ป๊า นี่ ก็เปิดดูกันค่ะ นี่ ปอเปี๊ยะ นี่ค่ะปอเปี๊ยะ กินปอเปี๊ยะกัน นี่ โฟกัสไหมอะ ชิม ไส้หน่อไม้ คือมันก่อนห่อค่ะ ไส้หน่อไม้ ปลากิน
Bị miệng à? Mẹ gì mà?
พุง
Ừ?
พุง พุงเข้ากล้องแล้ว ค่ะ แต่มันไม่ใช่หน่อไม้อะ
Ừ? Ngon mày á? Mẹ
โชว์พุง ค่ะ
không?
หืม เดี๋ยวทำต่อ เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อน ค่อยเอาเสื่อมานั่งปู ได้ ทำไมมันไม่โฟกัสอะ กล้อง iPhone นะคะ อร่อย ทำกินเองเงี้ยค่ะ สดสะอาด แล้วก็ ดีอะ รสชาติที่แบบเรากินเนี่ย ลมดีมากค่ะตรงนี้ รู้สึกเหมือน ข้างหน้าเป็นทะเลอะ <chuckles> อันนี้มโน เหมือนอยู่ทะเลเลยค่ะ เพราะว่า ตรงนี้ต้นมะพร้าวทั้งนั้นเลย ป๊าปลูกมะพร้าวตรงนี้ตั้งแต่ มาซื้อที่ใหม่ๆแล้วค่ะ ต้นมันก็เลยใหญ่ทั้งนั้น ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง นะคะ ชาทำกับป๊าตรงเนี้ยตั้งแต่กินข้าวเสร็จมื้อเช้าก็ 10 โมง กินขนมปังเสร็จก็ออกมา จนตอนนี้ก็คือจะ 3 โมงแล้ว ไม่ร้อนเลย ลมโชยตลอด แล้วก็ มันไม่มีแดดส่องเลยอะ ทำงานไปนี่ก็คือเหงื่อคือไม่ได้มาจากโดนแดดเลย ก็คือเหนื่อยจากงาน แต่ไม่แดดไม่ส่องเลยนะคะ ลมมาก อร่อย เห็ดกุ้งแห้ง หน่อไม้ ผัก ขึ้นฉ่าย ต้นหอม ชอบอะไรก็ใส่ค่ะ กินอันเดียว ผักจะหมดกล่อง ผักเหลือนิดเดียวแล้วเมื่อกี้ ซื้อผักมา ทำบาร์บีคิว เราต้องมาปิ้งย่างตรงนี้ค่ะ ได้บรรยากาศ อร่อย อิ่มแล้ว ผักสลัด ซื้อที่ตลาดเมื่อเช้า เขาขายเป็นขีดอะค่ะ ขีดละ17 บาท เมื่อเช้าก็ซื้อมาถุงหนึ่ง50 กว่าบาท อร่อย ผักมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูลม เนี่ยค่ะ บรรยากาศ ใบไม้ก็ คือพลิ้วไหวตลอด เพราะมันมีลมนะคะ ลมมาตลอดเลยอะ คือ ลมดีนะคะ เนี่ย แล้วไม่ร้อนเลยค่ะ เนี่ยแดดไม่ส่องเลย ต้นไม้มันสูงใหญ่หมดแล้วอะ นี่ก็น้องไก่นะ น้องไก่เขาเดิน ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงแล้วนะคะ คือ ฝนกำลังเหมือนกำลังจะตกอะค่ะ ลมแรงแล้วก็ท้องฟ้ามืดๆนะคะ เหมือนจะมีฝน แล้วก็จะเข้าบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำต่อเนาะ เพราะว่าวันนี้ก็ทำตั้งแต่เช้าแหละ ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ พักผ่อน ก็นี่ค่ะ ฝนท้องฟ้ามืดเชียว ก็ไม่รู้นะคะว่าจะตกหรือเปล่า บางทีถ้าลมแรงๆเนี่ยเขาก็ไม่ตกนะคะ เหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะคะ ก็ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ
บ๊ายบาย ยุ่งกันหมดเลย บ๊ายบาย